รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รักประเทศไทย
รักในหลวง อย่าหวงความดี
อย่าหวงความดี
เริ่มต้นได้เดี๋ยวนี้ทำความดีให้สังคม
เริ่มต้นได้เดี๋ยวนี้ทำความดีให้สังคม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการนัดพบคนดีขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ได้กรุณาติดตามรับชมรายการอย่างต่อเนื่องวันก่อนผมได้เชิญบุคคลท่านหนึ่งซึ่งถือว่ามีชีวิตที่เรียกว่าพลิกผัน พลิกผันทันสถานการณ์แล้วก็ไม่มีคำว่าล้าสมัยอย่างแน่นอนนะครับบุคคลท่านนี้ได้ ใช้ช่วงจังหวะของชีวิตที่ทำงานที่โรงพยาบาล นะครับใช้ช่วงจังหวะของชีวิตที่ทำงานเป็นผู้บริหารอยู่ที่โรงพยาบาลเอกชน แล้วก็เห็นลูกค้ามาติดต่อ มาเคลมประกัน กับโรงพยาบาล เพราะว่าสิ่งที่ คนทุกคนแม้กระทั่งตัวผมหรือว่าใครต่อใครไม่รู้จริงๆก็คือว่าวันเจ็บป่วยวันตายนั้นไม่ต้องพูดถึงหรอกแต่วันเจ็บป่วยเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายรออยู่ มีคนจำนวนมากเป็นทุกข์ ว่าป่วยแล้วจะเอาเงินที่ไหนจ่ายหมอเอาแล้วตายไปแล้วใครเนี่ยจะรับผิดชอบต่อครอบครัว ด้วยความที่บุคคลท่านนี้เนี่ยเป็นบุคคลที่ใช้เงินเดือนครึ่งหนึ่ง ส่งเสียให้กับคุณแม่ นะครับผู้บุพการี แต่มีคำถามต่อตัวเองว่าส่งไปส่งไป เอาแล้ววันหนึ่งถ้าคนส่งไม่อยู่เสียแล้วแล้วใครจะดูแลแม่ อันนี้คือเหตุผลเพราะคนมาขายประกันชีวิต จากจุดนั้นนั่นเองเป็นเหตุให้ บุคคลนี้ต้องคิด แล้วก็ถูกเชิญชวนให้เข้าสู่วงการ แล้วก็เปลี่ยนแนวความคิดหลายๆอย่างทั้งวิธีการทั้งมุมมอง นะครับจนกลายมาเป็นนักบริหารสินทรัพย์มืออาชีพ นะครับไม่ใช่ประกันชีวิตแบบที่เราเข้าใจเหมือนสมัยก่อนซะละ แต่เป็นการบริหารสินทรัพย์บริหารจัดการสินทรัพย์เป็นอย่างไรเราได้รับเกียรติจากบุคคลที่ถือว่าเป็นแชมป์ ASIA เราภูมิใจที่คนไทยเป็นที่หนึ่งในทวีปนี้นั่นก็คือคุณศักดาคำจำปานะครับสวัสดีครับคุณศักดา
สวัสดีสวัสดีครับพี่ดอนฮะสวัสดีท่านผู้ชมฮะสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านฮะ
ครับ วันนี้ขอบคุณมากที่ได้รับเกียรติอีกครั้งหนึ่ง
ขอบคุณนะพี่ดอนขอบคุณนะ
นะฟังที่ผมเกริ่นเมื่อสักครู่นี่นะครับแน่นอนที่สุดว่า คนจำนวนมากในตอนนี้เนี่ยเรียกว่าเหมือนกับใจสลาย
ครับ
คนที่ทำงานภาคเอกชนที่ทำงานกินเงินเดือนก็วิตกกังวลอย่างมากมายน่าเสียดายว่าบางคนนั้นก็คิดสั้น
ครับ
นะครับจริงๆในโลกนี้ในประเทศไทยนี้เนี่ยมันยังมีอาชีพทุกอาชีพแม้ทั้งอากาศที่เรามองไม่เห็น
ครับ
ถ้าเราเข้าใจเรายังเอาอากาศมาขายยังได้เลย
<laughs> ถูกต้องถูกค่ะ
ถูกไหมฮะ ในเรื่องของชีวิตของคุณศักดาเนี่ยที่เปลี่ยนแปลงไปจาก พนักงานของโรงพยาบาล
ครับ
แล้วมา มาใช้หลักสามข้อจากที่แรกที่ไม่ค่อยจะเชื่อผมจำได้ว่าครั้งก่อนเนี่ย
ค่ะ
เห็นว่า เอ๊ะเราจะไปขายประกันเหรอ ไอ้คนอื่นเขาก็ภาวนาสวดมนต์ไหว้พระขอให้สำเร็จแต่ของคุณศักดาที่เห็นได้ข่าวว่าขออย่าให้ได้เจอลูกค้าเถอะเห็นว่าแบบนั้นนะ
<laughs> ถูกต้องอ่ะ
แต่จากความกลัวลูกค้าในวันนั้น วันนี้เนี่ย คุณศักดาอยู่ในแวดวงนั้นแวดวงนี้ผ่านมายี่สิบกว่าปี
ครับ
แล้วเรียนรู้พัฒนามาจนกลายเป็นเขาเรียกว่านักบริหารสินทรัพย์
ครับ
นะครับเดี๋ยวตรงนี้ที่เราจะต้องให้มันเคลียร์
ครับ
แต่จากวันนั้นถึงวันนี้คุณศักดากลายเป็นนักธุรกิจพันล้านไปแล้ว
อืมขอบคุณฮะขอบคุณฮะ
นะฮะไม่น่าเชื่อ ในแวดวงนี้ ช่วยต่อยอดตรงนี้หน่อยว่าเป็นยังไงสามเกาะนะวันนั้นที่พูดให้ผมฟังจำได้
ดีฮะใช่ใช่
เกาะที่หนึ่งก็คือเกาะห้องประชุมไว้
ครับ
เกาะที่สองก็คือเกาะลูกค้าไว้ให้ดี
ครับ
มันก็มีเทคนิคนะครับ
ครับ
เกาะที่สามก็คือเกาะหัวหน้าไว้
ครับ
ขยายความสามข้อนี้ก่อนทีละข้อแล้วมาขยายความต่อว่าการบริหารจัดการสินทรัพย์เนี่ยมันมีความเป็นมาอย่างไงเชิญเลยครับ
อ่ะโอเคนะครับพี่ดอนขอบคุณมากครับซึ่ง หลักก่อนนะฮะตรงนี้หลักก่อนอย่างเช่นเรา
อ่า
อ่า เรานับถือศาสนาเนี่ยนะฮะ
อ่า
ศาสนาเนี่ยมันมีตรากะหนึ่งคือ
ครับ
อ่าเป็นเป็นเป็นเรื่องที่ดีถูกไหมฮะ
อ่า
เป็นเรื่องที่ดีครับพี่ดอนตัวนี้นะครับอันนั้นหลักในทุกศาสนานี่ดีอยู่แล้วนะฮะคนก็เข้าไปนับถือศาสนาถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
ทีนี้หลักที่เราทำอยู่เหมือนกันเนี่ยนะฮะ ต้องบอกพี่ดอนอย่างนี้ว่ามันต้องมีคุณค่าบางอย่างที่มันดีมาก
อืม
นะฮะ
ครับ
ที่จะ แบ่งปันนะช่วยเหลือผู้คนได้ไหม
อ่าครับ
สิ่งที่ผมเข้าไปห้องประชุมคือก่อแรกก่อห้องประชุมเนี่ย
อ่า
ผมเข้าไปเรียนรู้ ซ้ำๆเรื่อยๆเนี่ยนะสิ่งที่ผมได้เห็นชัดที่สุดคือ
อ่า อ่า
ผมเริ่มรู้ว่าไอ้สิ่งที่ผมจะไปทำเนี่ย
อืม อืม
มันเป็นประโยชน์มันมีคุณค่ามหาศาลเลยต่อประเทศนี้ต่อคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัว
อืม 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 อืม
ต่อเด็กๆนะที่เด็กกำพร้าต่อคนที่มีสินทรัพย์ตั้งแต่เล็กๆนะครับสินทรัพย์กลางๆจนถึงสินทรัพย์ที่สูงขึ้น
อ่า อืม อืม
อันนี้เป็นตัวหนึ่งก่อนนะฮะคุณค่าที่ดีต่อสังคมนะฮะอันนี้เราสามารถสร้างได้เลยตรงนี้ซึ่งมีพรบมีกฎหมายที่ถูกต้องนะครับ
อ่า อืมอ่า อ่า ครับ
ตัวที่สองเนี่ยนะฮะถ้าผมทำผมช่วยคนอื่นหรือช่วยสังคมได้เยอะ
อ่า
ช่วยคนได้เยอะขึ้นจำนวนเยอะเหล่านี้
ครับ
นะครับ ผมถึงจะได้ รายได้
อืม
ผมถึงจะได้ความมั่งคั่งนะครับตรงนี้นะครับ
อ่าอ่าอ่า
นะฮะนั่นคือจำนวนหนึ่งนะฮะนั่นคือเกาะศูนย์ประชุมนะฮะได้ความรู้ตรงนี้ได้หลักตรงนี้
ครับ อืม
ตัวที่สองเนี่ยคือ
อืม
เกาะลูกค้านะฮะ
ครับ
เมื่อเรามีความเชื่อมั่นนะฮะตอนนั้นผมกลัวลูกค้ามากเลย แต่หลังจากผมเรียนรู้เรื่องศาสตร์เรื่องของเนื้อแท้ของมันโอ้ตรงนี้มันเป็นอะไรที่มันดีมาก
อืม
ผมเคยพูดในรายการหนึ่งนะฮะว่าจริงๆเนี่ยประกันชีวิตไม่ใช่อย่างอื่นเลยประกันชีวิตคือใช้เงินก้อนเล็ก
อืม อืมอืม อืม อืม
ไปแลกเช็ค ใบใหญ่
อืม
นะครับเช่นเราใช้เงิน หนึ่งแสนนะครับเขาเรียกว่าเราสามารถเขียนเช็คทิ้งไว้ครอบครัวนี่ถึงสิบล้านได้เลยนะครับ
อ่า
เนี่ยนะฮะมันเป็นหลักการหนึ่งซึ่งเป็นหลักการของยกกำลังนะเป็นหลักการที่เป็นเครื่องมือทางการเงินที่วิเศษที่สุด
อ่า
ซึ่งไม่มีเครื่องมือทางการเงินไหนในโลกที่ทำได้นะฮะตรงนี้นะครับเมื่อผมมีความเชื่อนี่ผมกล้าแบ่งปัน
ครับ ครับ
ผมกล้าเจอเลยเพราะมันเป็นสิ่งที่ดีเหมือนเรานับถือศาสนาน่ะ
อ่า ครับ
เรากล้าแบ่งปันหลักศาสนา เรากล้าแบ่งปันปรัชญาตรงนั้นนะครับ
อ่า อ่า
ผมก็กล้าพูดคุยนะครับสิ่งที่สำคัญเวลาเราทำไปเรื่อยๆนี่เรามีความเคยชินนะครับมีความเคยชินในการคิดนะครับมีความเคยชินในการทำพอทำไปมันเป็นนิสัยแล้วตรงนี้นะครับและตัวที่สามเนี่ยนะครับ
อ่า อ่า อืม อ่า อ่า
มันก็มีปัญหาของมันเนาะจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าการเรียนรู้เนี่ย
อ่า
มันไม่มีที่สิ้นสุด ต้องเป็นนักเรียนตลอดชีวิตนะครับเมื่อมันมีปัญหาขึ้นมา
ครับ
ความรู้ในตลาดเนี่ยนะเป็นความรู้ที่เป็นแก่นแท้นะครับ
อืม
ไปโดนปฏิเสธจริงเล่นจริงเจ็บจริงนะครับความรู้ในห้องประชุมซึ่งความรู้มันมีหลากหลายในโลกใบนี้นะครับ
อืม อ่า
ซึ่งผมก็เรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะฮะตรงนี้
ครับ
พอไปเจอมาเราแก้ปัญหาเองได้ซึ่งเป็นเราเข้าไปใหม่เนาะตรงนี้เมื่อแก้ปัญหาไม่ได้ก็ต้องมาหา
อ่า
คนที่เข้ามาก่อนพี่เลี้ยงหรือที่เข้ามาอยู่ห้าปีสิบปีเนี่ยเขาจะรู้หลักบางอย่างงั้นเกาะที่สามนี่ก็คือเกาะหัวหน้าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับในช่วงเริ่มต้นอาชีพถ้าน้องๆที่ดูรายการอยู่หรือคนที่เข้ามาใหม่เนี่ยนะครับ
อ่าอ่า อ่า ครับ ครับ อืม
อย่าอย่าเพิ่งเก่งมากนะฮะเพราะว่าเรายังมีพี่เลี้ยงและมีหัวหน้าเราที่สามารถไปตอบโจทย์ได้
ครับ อ่า
และสิ่งสำคัญกว่านั้นเนี่ยในตอนนั้นเนี่ยหลักนี้สามข้อนี้นะครับซึ่งทุกวันนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะฮะแต่อย่างที่บอกว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเกิดขึ้นนะครับการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นเร็วมากนะครับแต่ก่อนนี่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงลักษณะค่อยๆเปลี่ยนนะเป็นโลกของการเปลี่ยนแปลงแบบบวกนะฮะนะ
ครับ อืม
บวกไปเรื่อยๆบวกไปเรื่อยๆตอนนี้เป็นเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบยกกำลังเลยในทุกด้านเลยนะครับตอนนี้นะครับซึ่งจริงๆเนี่ย
อ่า ครับ
เราก็รู้นะครับการเปลี่ยนแปลงที่เราคาดการณ์ได้ก็มีแต่ส่วนใหญ่จะคาดการณ์ไม่ได้เช่นโควิดอย่างเงี้ยคาดการณ์ได้ไหมฮะคาดการณ์ไม่ได้แล้วตอนนี้นะครับหรือดอกเบี้ยที่มันลงมาเหลือแทบจะไม่ถึงห้าสิบตังค์ตอนนี้
อ่า อ่า อืม อ่า
เรื่องพันธบัตรนะในเยอรมันในอังกฤษตอนนี้พี่ดอนรู้ไหมฮะตอนนี้
อ่า อืม
บางที่นี่ติดลบนะพันธบัตรรัฐบาลนะฮะ
อ่า
แล้วก็มีเรื่องของสังคมคนแก่อีกนะครับ
อ่า
อตอนนี้โลกกำลังเคลื่อนเข้าไปสู่
เมืองไทยเราปีนี้เป็นปีของผู้สูงวัยเนี่ยเยอะครับ
ถูกถูกต้องญี่ปุ่นไปก่อนแล้วนะครับซึ่งจริงๆเนี่ย
อ่า
อย่างประเทศไทยเราเนี่ยมีคนแก่เยอะขึ้นนะครับตอนนี้ถ้าผมจำไม่ผิดอยู่ที่ประมาณสิบสองล้านกว่าแล้ว
อืม อืม ครับ
ในอีก สี่ห้า ปีนี่จะกลายเป็น สิบเจ็ด สิบแปด ล้านคน
ครับ
นะครับซึ่งคิดเป็นอัตราส่วนในปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคนแก่ในทุกวันนี้นะฮะ
อืมอืม ครับ
ในอนาคตอาจจะไปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้เป็นภาระแล้วนะนะของรัฐและที่อย่าง
อ่า อืม อืม
การบัตรทอง
อืมอืม
สามสิบบาทรักษาทุกโรคหรือบัตรที่แบบบัตรฟรีอ่ะซึ่งรัฐต้องมีเงินไป
อืม
ไป support แต่ละปีนี่ประมาณ สองแสน กว่าล้านนะครับทีนี้รัฐนี่จะจะเอาเงินจากไหนมา
อ่า
นอกจากกู้แล้วใช่ไหมฮะตอนนี้ก็เรียกว่าโอ้โหชนเพดานแล้วตอนนี้เครื่องมือที่สำคัญที่สุดก็คือภาษี
อ่า ครับ อ่า อ่า
นะภาษีเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่สุดที่รัฐจะซับเงินออกมาจากนะฮะแล้วเวลาคิดเครื่องมือทางการเงินออกมาเนี่ยก็คือมันก็ต้องระดมเงินนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษีมรดกภาษีที่ดินภาษีอะไรต่างๆบ้านหลังที่อันนี้คือรัฐต้องการซับเงินมาเพื่อเอามา support นโยบายต่างๆที่จะดูแล
อ่า
ต่างๆทีนี้เดือดร้อนนะเดือดร้อนนะทีนี้นะโดยเฉพาะคนที่คนที่รวยคนที่มีทรัพย์สินเยอะๆเนี่ยปัญหาที่เกิดนะฮะ
ครับ อืม
อันตรายที่สุดตอนนี้คือเรื่องภาษีที่ต้องจ่ายเพิ่มเข้ามา
อืม
ทีนี้การจ่ายเพิ่มตรงนี้มันเป็นปัญหาแล้วนะทีนี้ สินทรัพย์ทุกตัวเนี่ยอย่างในญี่ปุ่นเองเนี่ยตั้งแต่สังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์นะพี่ดอนตรงนี้เนี่ยต้องจ่ายภาษี
อ่า อ่า
ตั้งแต่ เกินครึ่งหนึ่ง
มีคนจำนวนมากมายมีทรัพย์มีอสังหาริมทรัพย์อยู่ยังไม่รู้ว่าจะต้อง
ถูกต้อง ถูกต้อง
จ่ายภาษีและมีกฎหมายใหม่ออกด้วย
ใช่
ใช่ไหมครับเกี่ยวกับ
ใช่
คนที่มีทรัพย์ตอนนี้ไม่ใช่ว่าจะนั่งทับทรัพย์อยู่
ถูก
ทรัพย์มันจะมันจะดูดเงินที่มีอยู่เรื่องภาษีครับอ้าวแล้วทำยังไง
ถูกต้อง นะ อันนี้แหละคือสิ่งที่สำคัญ
อ่า
คุณมีทรัพย์อย่างเดียวไม่พอตอนนี้คุณต้องบริหารจัดการสินทรัพย์ของคุณด้วยนะครับคุณต้องรู้ว่าเครื่องมือ
อ่า อ่า
ทางการเงินตัวไหนนะทรัพย์สินตัวไหนที่ต้องเสียภาษีเสียเท่าไหร่
อ่า อ่า
ทรัพย์สินตัวไหนที่ไม่ต้องเสียภาษีบ้างต้องเริ่มมาบริหารจัดการให้มันให้มัน
อ่า อ่า
balance ให้มันสมดุล
อันนี้คุณศักดามีบริษัทบริหารจัดการเรื่องนี้เห็นว่ามีทีมงานทั้งนักกฎหมายทั้งนักบัญชี
ครับ
นะครับในแนวในแนวแล้วแต่ว่าเราจะร่วมมือกับบริษัทไหนในปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็น partner กับทางโตเกียวมารีนอยู่
ใช่ครับถูกต้องถูกต้องครับแล้วก็
อ๋อครับ
ตอนนี้เราก็เซตระบบหรือเซตทีมงานขึ้นมาเพื่อรองรับนะฮะ
ครับ
ช่วยลูกค้าตั้งแต่ระดับล่างระดับกลางหรือระดับบนที่มีความมั่งคั่งมากเราเชี่ยวชาญในเรื่องการ
อ่า ครับ อ่า
manage หรือการบริหารทรัพย์สิน
ครับ
ให้ ไม่ใช่เสียภาษีน้อยสุดนะฮะให้เสียภาษีในอัตราที่เหมาะสมที่สุด
ครับ อ่า
นะครับและรู้หลายเรื่องซึ่งเรามีมีการจัดคอร์สให้เรามีและที่สำคัญตอนนี้เราช่วยครอบครัวที่มั่งคั่งเนี่ย
อ่า ครับ
หลักเกินร้อยแล้วตอนนี้นะครับแล้วทีมเองตอนนี้กำลังสนุกมากในการเซตแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมา
อ่า อ่า ครับ
มีโมเดลที่จะไปช่วย บริหารจัดการเรื่องพวกนี้
รู้สึกว่าเป็นเป็นที่แรกของประเทศไทยเลยที่ที่ที่ทำเรื่องนี้ ใช่หรือเปล่าฮะ
ผมไม่รู้แต่ผมว่าผมเป็นผู้บุกเบิกนะฮะตรงนี้ที่เริ่มต้นทำเรื่องนี้มานะฮะ
อ่า ครับ
แล้วมันก็มันก็กฎหมายบางตัวในทั่วโลกเองอาจจะ
อ่า
ยังไม่ยังมันมันมันไปไกลกว่าประเทศไทยเยอะตอนนี้ประเทศไทยเรากำลังเริ่มต้นนะพี่ดอน
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นภาพของนักขายประกันเมื่อก่อนเนี่ยที่คนเห็นไปขายประกันผูกไทเดินตามคันนาเนี่ยไม่ใช่ซะแล้วตอนนี้เป็นเรื่องของการบริหารจัดการสินทรัพย์บางคนนั่งทับทรัพย์อยู่เยอะ
ครับ <laughs> ครับ ครับ
คิดว่าจะปลอดภัย
ฮะ
แต่หารู้ไหมว่าจะสูญเสียเงินสดไปอีกมากถ้าบริหารจัดการไม่เป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ ถูกต้องถ้าเราไม่ได้เตรียมการไว้เขาต้องบอกว่าป้องกันนี่ละดีกว่ารักษาเยอะมากฉะนั้น
อ่าถ้าอย่างนั้นถ้างั้นเดี๋ยวเราเรามาในช่วงที่สองดีกว่า
ฮะ ได้ฮะ
ท่านผู้ชมครับกำลังเพลินเลยทีเดียวภาพของคนขายประกันเมื่อก่อนเนี่ยกับภาพกฎหมายใหม่ที่ออกเกี่ยวกับการจัดการเรื่องภาษี ในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ทรัพย์มรดกอะไรต่างๆเหล่านี้มันวุ่นวายเยอะแยะเข้ามามากมายเลยแต่หลายคนยังไม่ทราบยังไม่เข้าใจนะครับแต่นักธุรกิจที่เข้าใจในเรื่องนี้แล้วมันก็มีบริษัทที่รัฐบาลให้การรับรองเป็นบริษัทประกันภัยเป็นบริษัทประกันชีวิตที่มีแบบที่จะให้นักบริหารสินทรัพย์เนี่ยออกแบบอธิบายจัดการให้สอดคล้องกันเนี่ยนะครับโดยมีค่าธรรมเนียมบ้างเนี่ยอย่างนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันช่วงที่สองดีกว่านะครับเป็นยังไงเจอเลยครับ
ในยามที่เศรษฐกิจดีก็ยังมีคนล้มละลาย และในยามที่เศรษฐกิจเลวร้าย ก็ยังมีคนกลายเป็นเศรษฐี ชีวิตของคุณขึ้นอยู่กับวิธีคิดของคุณ
เทปโก้ สุดยอดปั๊มน้ำบ้าน เรือนปั๊มเป็นโลหะบรอนซ์และบรัสไม่เกิดสนิม ทนทานนานปีมากกว่า มอเตอร์ประสิทธิภาพสูงกว่า ประหยัดไฟมากกว่า รับประกันมอเตอร์นาน สิบ ปี ภายใต้เงื่อนไขการใช้งานปกติ เทปโก้ ปั๊มน้ำบ้านอัตโนมัติ ขนาด สามร้อยห้าสิบ วัตต์ รุ่น ที ซี สามห้าศูนย์ ราคา แปดพันเก้าร้อย บาท รับฟรี ตู้เย็นขนาด สี่สิบเจ็ด ลิตร มูลค่า สามพัน บาท เทปโก้ ภูมิใจ ไทยทำ
วันนี้นะครับผมตั้งใจเลยจะสร้างโรงพยาบาลที่นอกจากรักษาคนได้แล้ว จะต้องสร้างเทคโนโลยีทางการแพทย์ อุปกรณ์ทางการแพทย์ด้วยคนไทยด้วยตัวเอง เลยสร้างโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร ซึ่งจะเป็นโรงพยาบาลแห่งแรกที่เป็นโรงพยาบาลเพื่อการรักษาและสร้างนวัตกรรมทางการแพทย์ครบวงจร ขึ้นที่พระจอมเกล้าลาดกระบัง วันนี้ขอเชิญทุกท่านบริจาค
ครับ
ให้โรงพยาบาลเพื่อคนไทยไว้ดูแลท่านนะครับ
พบกับเรื่องราวดีๆ จากบุคคลหลากหลาย ได้ข้อคิดเพื่อใช้ชีวิตอย่างเกิดคุณค่า ที่ททบ ห้า รายการนัดพบคนดี
แอร์มาเวลเนี่ยคือหนึ่งละเป็นแอร์สัญชาติไทย
อ่า
เป็นแอร์ของคนไทยที่เข้าใจคนไทยมากกว่าใคร
อ่า
บริษัท Art Create จำกัด บริการออกแบบโลโก้ อัตลักษณ์แบรนด์องค์กร โดยนักออกแบบรางวัลระดับโลก ภัทรพลเรืองเสน สร้างงานศิลป์แห่งจินตนาการ ด้วยจิตวิญญาณนักออกแบบครบวงจร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง แปด เก้า สี่ ห้า ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง แปด เก้า สี่ ห้า
ครับท่านผู้ชมครับผมกำลังอยู่กับคุณศักดาคำจำปา ถือว่าเป็น นักการตลาดนะครับแชมป์อันดับหนึ่งของทวีป ASIA นะครับซึ่งในปัจจุบันนั้นคุณศักดาก็เป็นเรียกว่าเป็น partner กับบริษัทโตเกียวมารีน เป็นเรื่องที่ใหม่สำหรับผมเหมือนกัน เพราะว่าภาพเก่าๆของผมผมก็มีความรู้แค่ว่าคนขายประกันเมื่อก่อนถ้าขายประกันต้องแต่งตัวดีนะครับบางคนก็เดินตามคันนาเรียกว่าผูกไทใส่สูทถือแฟ้ม ในปัจจุบันนั้นมันไม่ใช่แล้ว นะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องความจำเป็นสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่สามารถรู้เรื่องหน้าเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวันเจ็บวันป่วยหรือว่าวันจากไปก็แล้วแต่ แต่ที่มันนอกเหนือกว่านั้นบางคนกำลังนั่งทับสมบัติอยู่อย่างมีความสุขมีมรดกมีอสังหาริมทรัพย์มีที่ดินต่างๆเยอะแยะมากมายแต่หารู้ไหมว่า อาจจะต้องใช้เงินสดสดจำนวนมากในการจ่ายภาษีด้วยเพราะฉะนั้นนักขายประกันชีวิตสมัยก่อนตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนไปแล้วนะครับกลายเป็นนักบริหารสินทรัพย์ไปแล้ว เรื่องราวของแบบประกันชีวิตนั้นเป็นเรื่องที่พูดง่ายแทบจะไม่ต้องขายก็ได้เพราะคนคนขอซื้อเองครับท่านผู้ชมตอนนี้โทรศัพท์ไปขายกันแล้ว อยากที่จะให้คุณศักดาคำจำปาต่อยอดตรงนี้นิดหนึ่ง
ครับ
ในเรื่องของการบริหารจัดการสินทรัพย์ที่พูดค้างอยู่
อ๋อครับ อ่าในปัจจุบันเองอย่างที่รู้นะครับเนื่องจากมีกฎหมายใหม่ๆออกมาเยอะ
อ่า อ่า
นะครับมีหลายเรื่องนะฮะเท่าที่จริงๆเราก็พอรู้อยู่แล้วล่ะฮะตอนนี้
ฮะ
นะอันนี้นะครับซึ่ง เกมที่เราเคยบริหารจัดการทรัพย์สินเนาะ
ครับ
ในอดีตที่เราเคยใช้อยู่ในปัจจุบันอาจจะใช้ไม่ได้ผลแล้วนะฮะ
ครับ
นะเพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงมีระบบระเบียบเข้ามาค่อนข้างเยอะ
ครับ
ทีนี้เราต้องรู้แล้วว่ามีสินทรัพย์ตัวไหนบ้างที่ต้องเสียภาษีในอัตราที่เท่าไหร่เราจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะฮะ
ฮะ ครับ
transform ทรัพย์สินหลายๆตัวเราไปอยู่ตรงไหนบ้างนี้เป็นสิ่งที่สำคัญในปัจจุบัน
ครับ
นะครับเท่าที่ผมรู้นี่มีทรัพย์สินไม่กี่ตัวเลยนะฮะ ที่ จะไม่ต้องเสียภาษี
อืม
นะครับนะครับที่เวลาเจ้าของทรัพย์จากไปนะฮะตรงนี้อย่างภาษีมรดก
กรมธรรม์ด้วยใช่ไหม
เช่น
อ่า
ตัวหลักๆคืออย่างพระเครื่องเนี้ยนะฮะ
พระเครื่องไม่ต้องเสียภาษี
หรือทอง <laughs> ไม่ต้องอ่ะฉะนั้น
อ่า
มันก็มีไม่กี่คนนะฮะที่
ที่เล่นพระสะสมพระ
เล่นพระสะสมพระถูกไหมฮะก็ต้องไปศึกษาใหม่เนาะตรงนี้แต่ส่วนใหญ่ที่เป็นทรัพย์ที่เป็นถาวรมาตรฐานก็คือพวกที่ดิน
อ่า อ่า ครับ
นะครับพวกอสังหาริมทรัพย์หรืออะไรต่างๆนานาเหล่านี้เนาะนั้น
ครับ
ส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องบริหารจัดการเพราะต้องเสียภาษีนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็สิ่งที่สำคัญกว่านั้นเครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ตอนนี้นะที่ที่ใช้เป็นหนึ่งในเครื่องมือนั้นก็คือตัวเขาเรียกว่า
ครับ
เป็นเหมือนกับพันธบัตรไกลๆก็คือตัวกรมธรรม์นี่แหละฮะ
อ่าอ่า
นะฮะซึ่งในญี่ปุ่นเองเนี่ยมีสินค้าแบบนี้หลากหลายมากนะฮะตรงนี้ที่เขาทำเรื่องนี้โดยเฉพาะนะฮะ
อืม ครับ
ซึ่ง ภาษาเรื่องคำว่าประกันนี่จริงๆเราควรจะตัดออกไปก่อนนะฮะแต่ถ้ามันสามารถแก้ไขจัดการบริหารจัดการได้นะครับมา
อืม อืม อืม
มาดูแลเจ้าของทรัพย์นะฮะหลักๆเลยถ้าสมมุติว่าช่วงที่ตัวเองมีชีวิตอยู่เนี่ยมันมีกระแสเงินสด
อืม
นะฮะถ้าเราลงกับสินทรัพย์ตัวนี้นะฮะมี cash flow มาใช้ทุกๆปี
ครับ อ่า ครับ
นะปีหนึ่งอาจจะสามล้านห้าล้านต่อปี
ครับ
นะครับนะที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยนะครับเราสามารถยืมชื่อลูกหลาน
อ่า
นะมาซื้อก่อนได้นะถ้าเจ้าของทรัพย์มีลมหายใจอยู่ก็รับปันผลไปเรื่อยๆ
อ่า ครับ
นะฮะเป็นกระแสเงินสดไว้ใช้ เป็นแตะเอียปีใหม่วันสำคัญเป็นอะไรอีกฮะ
อ่า อ่า
เป็นเรื่องของกองทุนค่ารักษาพยาบาลถ้ามีอะไรเกิดขึ้นอย่างคนแก่บ้านเรานะหกสิบอ่าแปดสิบ
อ่า ครับ ครับ
เก้าสิบ
อ่า
เนี่ยภาวะติดเตียงเนี่ยต้องใช้เงินเยอะนั้น
อ่าอ่า
การเตรียมไว้โดยไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจหรือทรัพย์สินตัวอื่นที่ลูกหลานกำลังบริหารกันอยู่นี่เป็นสิ่งที่สำคัญนะฮะ
อ่า
อันนั้นคือมันตอบโจทย์ได้หมด
ครับ
ที่สำคัญกว่านั้นเกิดเจ้าของทรัพย์คนนี้ถ้าลงแล้วนะฮะเกิดจากไปปั๊บเนี่ย
อ่า อ่า อ่า
ทิ้งมรดกก้อนใหญ่ไว้เลย
อ่า
นะฮะให้กับหลานหรือลูกที่เราต้องการให้มรดกนั้น
อ่าแล้วก็ไม่ต้องมาแย่งชิงกัน
โดยไม่ต้อง โดยไม่ต้องมาโดยไม่ต้องเสียภาษีแม้แต่บาทเดียว
อ่า
ภาษีเท่ากับศูนย์และโดยที่ไม่ต้องแย่งชิงกันคุณมีสี่คนห้าคนคุณสามารถกระจายเป็น
ครับ อ่า
สี่ห้า คนได้เลยซึ่งตรงนี้พวกเรากำลังทำอยู่แล้วก็เป็นอะไรที่สนุกมากกับ
ครับ อ่า ครับ
กับหลักตรงนี้อยู่นะฮะ
เนี่ยนี่ก็คืองานที่คุณศักดาแล้วก็บริษัท เอส ดี เค แล้วก็ทีมงาน
ครับ
มีทีมนักกฎหมายทีมนักบัญชี
ครับ
นะครับพูดกันง่ายว่าใครอยากที่จะรู้ไอ้สิ่งที่เรามีอยู่ที่อยู่เป็นอยู่เนี่ยจะบริหารจัดการมันเป็นยังไง
ครับ
ตอนนี้ไม่ต้องกังวลแล้ว
ครับพี่ดอน
ที่นี่มีคำตอบ
ถูกต้องถูกต้องฮะ
ทีนี้ช่วยบอกนิดนึงว่าทำยังไงที่จะ ให้คนที่เข้ามาสู่ในวงการธุรกิจประกันชีวิตหรือการเป็นนายหน้านะครับหรือจะเป็นโบรกเกอร์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่เนี่ยทำยังไง
ครับ โอ้นะฮะอันนี้โอ้เป็นคำถามที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมากเลยนะครับตรงนี้เนาะจริงๆแล้วนะครับโดยหลักเนี่ยนะฮะอยากเรียนพี่ดอนอย่างนี้นะฮะกับท่านผู้ชมอย่างหนึ่งว่า
ฮะ ฮะ
นะ คำว่าเคยชินนะฮะ
อ่า
คือการทำซ้ำๆแล้วเคยชิน
ครับ
ถูกไหมฮะ อย่างงานขายเนี่ยนะฮะหรือไม่ว่าจะขายสินค้าอะไรก็แล้วแต่นะหรือหลักคิดอะไรทุกอย่างมันเริ่มต้นจาก mindset ก่อน
ครับ
นะฮะว่า เราสามารถ สร้างความเคยชินใหม่
ครับ
ให้กับเกม นะฮะเกมเช่นอ่ะเราอยากอยากทำให้สำเร็จระดับหนึ่ง
ครับ
เราก็สร้างความเคยชินให้มัน
อืม
นะครับเหมือนเราว่ายน้ำไม่เป็นอ่ะเราว่ายไปเรื่อยวันหนึ่งเราว่ายเป็นนะครับแต่ถ้าเราอยากสำเร็จยิ่งใหญ่ขึ้นมาอีก
อ่า อ่า
เราก็สร้างความเคยชินใหม่ๆขึ้นมามันใหญ่ขึ้นและใหญ่ขึ้น
อืม อืม
นะครับอันนี้ให้ไม่มีใครเก่ง
พอเคยชินแล้วมีความรู้สึกว่าถ้าไม่ได้ทำเนี่ยมันขาดไม่ได้
มันขาดไม่ได้มันจะสนุกมากมันจะมันต้องสร้างความเคยชินใหม่เรื่อยๆนะครับจนวันหนึ่งเนี่ยเมื่อความเคยชินมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนี่ย
อ่า ครับ อ่า ครับ
คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จนะครับ
อ่า
ถ้าคุณอยากเป็น แชมป์ประเทศไทย คุณก็สร้างความเคยชินแบบแชมป์ประเทศไทย
อ่า
คุณต้องคิดแบบแชมป์ประเทศไทย
ครับ อ่า
นะฮะสิ่งสำคัญกว่านั้นคือ ใน mindset ของเราเนี่ยนะครับ
อ่า
คุณมี mindset ของความอุดมสมบูรณ์ไหม
อ่า
คุณคิดว่าคุณมีความมั่งคั่งพอไหมนะครับหรือคุณอยู่กับ
อ่า
mindset ที่แบบมันอยู่ในโลกของการขาดแคลน
อ่า
อยู่กับโลกโอ้โหไม่พอใช้อยู่กับโลกมีแต่ความล้มเหลวหรือเปล่านะครับหรือโลกสองใบคุณอยู่ตรงไหนในแต่ละวันนะฮะนี่คือสิ่งหนึ่งที่ที่สำคัญมาก
อ่า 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 ครับ อืม
ที่สำคัญกว่านั้นคือความเคยชินต้องอาศัยความสม่ำเสมอ
ครับ
การคิดที่ใหญ่พอนะครับและตัวต่อมาคืออย่ายอมแพ้
อืม
นะครับ อย่าหยุดถ้าคุณยังไม่สำเร็จ
ครับ
ให้ก้าวต่อให้ก้าวต่อให้ก้าวต่อนะครับเมื่อทำหนักๆเนี่ยนะถึงที่สุดสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับภาษาที่เราใช้กันอยู่ก็คือพระเจ้าจะไม่ไม่ ยอมทิ้งคนที่มีคนที่ไม่ยอมจำนน
อืม
ท่านจะให้รางวัล
อืม
แต่คุณต้องจำ คุณต้องไปให้สุด
อืม
นะครับ
อืม
อยู่แบบนี้และคิดแบบนี้
อืม
ทำต่อเนื่อง
อืม
ฝึกตัวเองให้หนักที่สุดนะครับแล้ววันหนึ่งนะครับ
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างจะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่ามหัศจรรย์มากๆสำหรับชีวิตคุณนะครับ
อืมอืม
หลายๆคนที่ผมโค้ชอยู่น้องๆในทีมเองก็
อืม
ประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่นะครับในประเทศนี้เนาะ
อืม
เป็นคุณวุฒิระดับท็อปของประเทศหลายคนในทีมนอกจากผมเองเนาะก็ทำทำร่วมกันแล้วก็
อืม ครับ ครับ
เป็นอะไรที่เป็นบทพิสูจน์หนึ่งอย่างนะคนธรรมดาคนหนึ่งเข้ามาก็สามารถที่จะสำเร็จยิ่งใหญ่ได้เขาบอกว่าโอกาสในอาชีพนี้ยิ่งใหญ่นะครับ
อ่า
อาชีพนี้ธุรกิจนี้เนี่ย
ครับ
อ่าเขาบอกว่าให้อยู่ให้อยู่สามอย่างนะครับหนึ่งคืออิสระ
ครับ อ่า
โอเคไหมครับอิสรภาพนะครับว่าเราจะทำงานกี่โมงก็ได้
ครับ
นะทำเวลาเท่าไหร่ได้ทำเงินเท่าไหร่ก็ได้ตัวที่สองนะครับ
ครับ
ให้รางวัล
ครับ
ให้รางวัล
ครับ
นะครับให้รางวัล
อ่า
นะฮะ ตัวที่สามคือให้โอกาส
ครับ
นะครับให้โอกาสนะครับคำว่าโอกาสเนี่ยนะครับ กับ อิสระเนี่ย
ครับ
นะฮะมันเต็มไปหมดเลยตอนนี้โอกาสใหญ่ๆหลายๆตัวมันเต็มไปหมดเลยตอนนี้นะครับ
อ่า ครับ
และถ้าคุณมีนะฮะ ความรับผิดชอบนะฮะ
ครับ
ถ้าสมมุติคุณมีความรับผิดชอบทำสามเกาะนี้นะฮะ
อ่า
เกาะศูนย์ประชุมเกาะ
ครับ
ลูกค้าเกาะหัวหน้าเนี่ย
ครับ
คุณมีแค่มีความรับผิดชอบตรงนี้
ครับ
ทำสามข้อนี้ซ้ำไปซ้ำมาทุกวันนะ
ครับ ครับ
คุณจะได้รางวัลที่ใหญ่มาก
อืม
นะฮะมันมีโอกาสที่ใหญ่มากๆนะฮะตอนนี้เป็นร้อยเป็นพันล้านเลยตอนนี้ซึ่งผมผมตื่นเต้นมากตรงนี้นะฮะ
ครับ ครับ อ่า
ผมอยากให้ หลายๆอาชีพตอนนี้นะ
ครับ
ลองเข้ามาเรียนรู้มาทดลอง
ครับ ครับ
นะมาเห็นข้อมูล
ครับ
ลองเปิดโอกาสตัวเองทดลองทำดู
อ่า
นะครับผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าโอเคถ้ามันไม่เหมาะกับคุณ
ครับ
นะอย่างน้อยคุณได้ประสบการณ์ใหม่ด้วยความรู้ใหม่ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ได้เพื่อนใหม่เหมือนผมเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
นะฮะแต่ถ้าคุณดูมันแล้วคุณเรียนแล้วนะ
อืม
นะสัก สี่ห้า สัปดาห์เนาะตรงนี้ถ้าคุณชอบคุณอินกับมันนะ
ครับ ครับ
ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่า คุณจะพบชีวิตคุณ
ครับ
ชีวิตใหม่คุณคุณจะพบความมหัศจรรย์ของอาชีพนี้เหมือนที่พวกเราเหมือนผมได้เจอมาแล้วด้วยครับตรงนี้
อืม สร้างความเคยชินแบบใหม่เอาละครับ
ครับ
ชีวิตมาถึงตรงนี้จาก สี่พัน บาทในวันนั้นมากลายเป็นนักธุรกิจระดับพันล้านในวันนี้นะครับอยากจะขอบคุณอะไรใครชัดๆเลยตรงนี้สักครั้งหนึ่งเชิญเลยครับ
ฮะ ขอบคุณฮะพี่ดอนอย่างอื่นก็ขอบคุณพี่ดอนก่อนนะฮะที่อุตส่าห์มีเมตตาให้ผมมาเปิดโอกาสให้ผมมาออกรายการนี้ด้วยนะครับขอบคุณท่านผู้ชมนะฮะที่รับชมอยู่ทางบ้านนะฮะ
ครับ ครับ
เขาบอกว่าไม่มีใครสำเร็จคนเดียวนะฮะก็ขอบคุณ
ครับ
ครูบาอาจารย์นะฮะที่ของผม
ครับ
ซึ่งอาจจะไม่เอ่ยไม่ได้เอ่ยชื่อในที่นี้ด้วยนะครับเขาบอกว่ายืนบนไหล่ยักษ์นะฮะ
ครับ
ไม่มีบางสิ่งบางอย่างที่ผมสำเร็จมาหรือความรู้ที่ผมทำทุกวันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าผมเอามาจากใครบ้างนะครับแต่ต้องเอามาจากแหล่งใดแหล่งหนึ่งนะครับจากครูบาอาจารย์บางคนซึ่ง
อืม อืม อืม
ก็มีหลักเป็นหลายร้อยเป็นเป็นหลักหลายๆคนเอาอย่างนี้แล้วกันนะตำนานประกันชีวิต
ทั้งคนเขียนหนังสืออ่า
ถูกต้องอ่ะทั้งคนเขียนหนังสือทั้งประชุมทั้งอะไรต่างๆนะทำให้ผมมีวันนี้นะครับนั้นท่านคือยักษ์ใหญ่นะในอุตสาหกรรมแล้วผมก็ยืนบนไหล่ท่านซึ่งมองไกลออกไปนะครับและที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยคนพิเศษที่สุดของที่ผมรู้สึกว่าชื่นชมเคารพมากที่สุดหนึ่งในไม่กี่คนนะเป็นคนที่แบบ มีความเป็นอัจฉริยะของส่วนเป็นเป็นคนหนึ่งที่ แปลกประหลาดแล้วก็เป็นอะไรที่แตกต่างแล้วสร้างความยิ่งใหญ่ให้อุตสาหกรรมนี้ก็คือท่านประธาน คุณสมโภชเกียรติไกรวันประธานบริษัทของโตเกียวมารีนประกันชีวิต
ดรสมโพธิเนี่ยนะ
ดรสมโภชนะฮะตรงนี้นะฮะซึ่งท่านเองเป็นอะไรที่ทำงาน
ครับ
หนัก
ทุ่มเท
ทุ่มเทอุทิศตัวแล้วเป็นคนตรงเป็นคนจริง
ครับ ครับ
นะครับแล้วไม่ค่อยชอบสอนนะฮะแต่ชอบทำให้ดูเป็นคำสอนนะครับและทำงานหนักมาก
ครับ อ่า อืม
นะ ทุกวันนี้ก็เป็นอะไรทำให้บริษัทเติบโตหลายเท่ามีคนเข้ามาร่วมงานเยอะแยะมหาศาลเป็นประวัติศาสตร์ของอุตสาหกรรมนี้ด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกๆคนและขอบคุณทีมงานที่ได้จอยงานกันโอ้ทำอะไรที่เราเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศนี้
อืม อืม อืม
และบางปีเราเป็นประวัติศาสตร์ของ ASIA นะครับ
อืม
ขอบคุณ ลูกค้าทุกคน
อืม
ซึ่งตอนนี้หลายๆครอบครัวเกิน เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เรามีอยู่ไม่ใช่ลูกค้าแล้วพี่ดอนตอนนี้
อืมอืม
กลายเป็น ญาติพี่น้องของเราที่จอยด้วยกินอยู่ด้วยกันแล้วก็ไปเที่ยวด้วยกัน
อืม
ในต่างประเทศในประเทศนะฮะตรงนี้เราพวกเราก็รักกันมากเลยตรงนี้ซึ่งเป็นสังคมที่มันแบ่งปันกันตลอดเวลาเนาะตรงนี้ซึ่งผมเองโชคดีมากที่ที่เกิดมาบนโลกใบนี้แล้วมีมีเครือข่ายแบบนี้มีพันธมิตรแบบนี้มีญาติพี่น้องนะครับหรือความสำเร็จระดับนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ
อืม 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 ครับท่านผู้ชมครับผมนั่งฟังเพลินแล้วก็ผมมีความหวังใจว่าท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านไม่ว่าในวันนี้หรือในวันหน้าถ้าใครฟังวันนี้เข้าใจลองเริ่มต้นทำอะไรสักบางอย่างที่คุณศักดาได้พูดให้ฟังผมก็คิดว่าชีวิตท่านก็ไม่มีคำว่าขาดทุนอยู่แล้วแต่ถ้ารอในวันหน้าบางทีโอกาสดีๆอาจจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยอายุมากขึ้นแก่ขึ้นไป นะครับแต่ก็ทำให้เราเสียโอกาสหลายอย่างที่ควรจะมีวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี ของท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับไม่ว่าท่านจะ เอ่อเลือกที่จะสร้างสวัสดิการดูแลตัวเองดูแลครอบครัวแล้วก็เลือกที่จะมาดูว่า งานประเมินมูลค่า สินทรัพย์บริหารจัดการสินทรัพย์นั้นเป็นอย่างไรก็ไม่ได้มีใครห้ามเพียงแต่เรียนรู้ในการสร้างความเคยชินแบบใหม่ตามที่คุณศักดาว่าเท่านั้นเองนะครับวันนี้หมดเวลาพอดีขอบคุณคุณศักดาคำจำปานะครับแชมป์ ASIA ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณพี่ <laughs> ขอบคุณพี่ดอนมากฮะขอบคุณพี่ดอนมาก
ลาแล้วครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมฮะลาเลยครับ
เคยเฝ้าใฝ่ฝัน เดินอย่างมั่นคง ด้วยความมุ่งมั่น หรือเพียงปล่อยมัน ไว้กับชะตา
สิ่งที่เรา มีไว้เท่ากัน คือสิทธิ์จะฝัน และเว